โอ้ยกี่โมงกี่ยามเนี่ย
ไปขายหมูกัน
ฮะชวนไปขายหมูตอนตีสี่ด้วยนะ
โอ้ยแต่เช้าเลย
ขึ้นรถเลย
อ๋อผมลืมไปวันนี้ผมสัญญาว่าจะไปช่วยแม่ของอุงเอิงขายข้าวเหนียวหมูความจริงก่อนที่จะเป็นยูทูบเบอร์อุงเอิงก็เคยเป็นแม่ค้ามาก่อนและวันนี้ผมต้องมาเป็นลูกมืออุงเอิงหนึ่งวัน
วันนี้แกต้องจำเมนูให้หมดนะ
แม่ครับมีเมนูอะไรบ้าง
มีหมูกระเทียมหมูสามชั้นหมูพริกไก่พริกหมูแหนมกุนเชียงสามรสตะไคร้ไก่น้ำปลาเค็มแล้วก็ตับหมูตับไก่หมูหวานหมูสวานกุนเชียงธรรมดาหมูยอไส้อั่วแล้วก็หมูฝอยค่ะ
โอ้โหวันนี้ผมจะรอดไปเนี่ยเอาจริงตั้งแต่เกิดมาผมเพิ่งจะเคยเจอร้านข้าวเหนียวหมูที่เมนูเยอะขนาดนี้
โอ้
บอกเลยว่าจกข้าวเหนียวเนี่ยโคตรร้อนไม่เชื่อดูมือของอุงเอิงดิด้านมากนี่มันคือมือของคนจกข้าวเหนียวชัดๆมาดูกันว่าอุงเอิงจะกลัวกุนเชียงของแม่ไหม
มือคนทำงานนะ กุนเชียงแม่แกไง
อร่อย ขอบคุณนะ
และสิ่งสำคัญที่ร้านนี้มีไม่ใช่แค่ถูกและอร่อย
ให้ฟรีจ้า
แต่ร้านนี้ยังคอยแบ่งปันน้องๆอีกด้วยในฐานะที่ผมเป็น SPD ผู้ให้โนหนึ่งผมก็อยากจะให้บ้างอย่างเช่นพี่ตำรวจน้ำดีคนนี้ขยันปฏิบัติงานสุดๆไม่เคยบ่นแม้แต่คำเดียว
เคยมีคนขับ บี เอ็ม มาจีบเขาด้วยเป็นเจ้าของรถ
จริงเหรอแม่
จริงครับ
เรื่องจริงใช่ไหม
จริงเลยครับ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้หนุ่มเจ้าของโรงงานที่มาจีบอุงเอิงมันคือใครกันแน่ทุกคนมาแล้วมีจริงๆด้วยแล้วทำไมอุงเอิงต้องบริการคนคนนี้แบบพิเศษด้วยถึงก็ต้องเข้าไปรับออเดอร์ในรถเลยเหรอมันแปลกๆไปแล้วนะด้วยความสงสัยผมจึงเดินไปดูไม่ธรรมดาจริงๆ บี เอ็ม Series เจ็ดคันละเกือบสิบล้านชายผู้นี้มันคือใครกันแน่ เอาเฮ้ยนั่นมันครีเอทีฟของผมคุณฟอสที่ไม่เคยเปิดเผยธุรกิจที่บ้านของตัวเองแม้แต่ครั้งเดียวทายาทเจ้าของโรงงานกระดาษยักษ์ใหญ่ที่มาทำงานกับ SPD เพื่อเอาสังคมหรือชายเจ้าของโรงงานคนนั้นมันจะคือฟอสกันแน่ต่อไปนี้ผมต้องจับดูตาอย่างใกล้ชิด